สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ คุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อเราจะปฏิบัติรับใช้พระองค์เราก็มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 2 ขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้น โดยการรู้จักพระเจ้าและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 16 จงให้พระวจนะของพระคริสต์อยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์ จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น จงร้องเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ ด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าในใจของท่าน 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 15 จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้ และทุ่มเทตัวเองให้กับหน้าที่ดังกล่าว เพื่อให้คนเห็นความก้าวหน้าของท่าน 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 15 แต่ท่านจงดำเนินต่อไปในสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้ว และเชื่ออย่างมั่นคง และท่านก็รู้ว่าท่านเรียนมาจากใคร และตั้งแต่เด็กมาแล้ว ท่านก็ได้เรียนรู้พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสามารถให้ปัญญาแก่ท่านในเรื่องความรอด โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ สุภาษิตบทที่ 1 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 7 คนมีปัญญาจะได้ยินและเพิ่มพูนการเรียนรู้ และคนที่มีความเข้าใจจะได้การชี้แนะ เพื่อให้เข้าใจสุภาษิตและอุปมา ทั้งถ้อยคำของคนที่มีปัญญาและปริศนาของพวกเขา ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและการสั่งสอนครับ
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าจงเรียนรู้และเติบโตไปกับพระวจนะอย่างต่อเนื่อง หรือเติบโตในพระวจนะ ใน2ทิโมธีบทที่1ข้อที่2เป็นข้อพระคัมภีร์หลัก ขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลาย ยิ่งยิ่งขึ้นโดยการรู้จักพระเจ้าและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราการที่เราสามัคคีธรรมกับพระเจ้า หรือการที่เราติดสนิทกับพระเจ้า เราต้องรู้จักถ้อยคำของพระเจ้าทุกวัน แล้วก็ทุกวันเรื่อยไป การเรียนพระวจนะหรือการรู้พระวจนะก็เพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่เพื่อพระเจ้า เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เหมือนเรารับประทานอาหาร เราไม่ได้รับประทานอาหารเพื่อคนอื่น เพื่อคนนั้น เพื่อคนนี้ การรับประทานอาหารของเราทุกวันก็เพื่อตัวเรานะคะ อย่าเข้าใจผิดถ้าเราไม่รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ เราก็ขาดสารอาหาร เราก็เป็นคนที่ป่วยได้ ไม่แข็งแรง มีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอได้ เราก็ต้องให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดี เพื่อเราจะต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บ เพื่อเราจะมีชีวิตอยู่เพื่อจะรับใช้นั้นการที่เราให้ความสำคัญกับการกินและดื่มอาหาร เราก็กำลังทำเพื่อตัวเราเอง ไม่ได้กินเพื่อสามี ไม่ได้กินเพื่อภรรยา ไม่ได้กินเพื่อลูก ไม่ได้กินเพื่อคนอื่นด้วยซ้ำไป แต่เราต้องกินและดื่มอาหารนั้นเพื่อตัวเราเองเพื่อสุขภาพร่างกายของเราเด็กก็เพื่อเราจะเติบโตไปเรื่อยๆก็ต้องรับประทานอาหารจนเราตายนั่นแหละจนเราจากโลกนี้ไปขนาดเราไปหาหมอเราแก่แล้วป่วยแล้วหมอก็ยังพยายามที่จะให้คุณรับประทานไม่ได้เคี้ยวไม่ได้กินไม่ได้ก็ยังใส่สายยางให้เพื่ออะไรก็เพื่อเราจะมีชีวิตอยู่ดำรงชีวิตได้ต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บเพราะว่าร่างกายของเราต้องการอาหารจิตวิญญาณของเรายิ่งกว่านั้นการที่เราเรียนรู้พระวจนะอ่านพระวจนะศึกษาพระวจนะไม่ใช่เป็นการเรียนเพื่อจะไปสอนคนอื่นแต่เป็นการกินอาหารฝ่ายวิญญาณเพื่อจะดูแลสุขภาพฝ่ายวิญญาณของเราถ้าเราไม่ได้รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณจิตวิญญาณของเราก็หิวก็โซเซ <laughs> ไม่ใช่ไฮโซนะคะโซเซกับไฮโซตรงกันข้ามกันนะคะเราจะป่วยฝ่ายวิญญาณเราจะไม่มีสุขภาพนะฝ่ายวิญญาณที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเราต้องเติมเต็มเราต้องรับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณก็คือกินพระวจนะอ่านพระวจนะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องทุกวันเรื่อยไปเราไม่ควรจะหยุดที่จะรับประทานอาหารมีพี่น้องท่านหนึ่งให้อธิษฐานเผื่อคุณยายคนหนึ่งฉันก็อธิษฐานเผื่อแต่อีกไม่นานท่านก็ตายทำไมล่ะคะมาทราบประวัติก็คือว่าท่านไม่ได้รับประทานอาหารเลยหลายวันหมอก็ไม่สามารถที่จะเอาอาหารเข้าไปได้เพราะว่าญาติพี่น้องปฏิเสธการรักษาไม่ให้เจาะสายยางที่จะลำเลียงอาหารเข้าไปก็ปล่อยให้เป็นไปธรรมชาติเพราะว่าคิดว่าเป็นคนแก่แล้วก็ในที่สุดท่านก็เลยจากโลกนี้ไปการขาดสารอาหารคุณอาจจะอดอาหารเป็นบางเวลาได้แต่ยังไงคุณก็จะต้องรับประทานอาหารแน่นอนไม่รับประทานตายแน่ๆบางคนก็ขึ้นอยู่กับอายุถ้าอายุไม่มากอาจจะอดได้40วัน30วันก็แล้วแต่นะแต่ยังไงก็ถ้าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อเราต้องรับประทานอาหารเราต้องมีสารอาหารเราต้องมีอาหารเข้าไปในร่างกายบางคนอดอาหารจนตายก็ต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะเราต้องการความสวยงามและเราก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพและในที่สุดเราก็ตาย <laughs> แบบนี้ก็มีนะคะก็รับประทานให้มันครบ5หมู่แล้วก็เราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีคริสเตียนบางคนนะคะเมื่อเขารู้พระวจนะเขาก็บอกว่าเขาพอแล้วเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นแค่ความรู้เขาลืมไปว่ามันเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณเพื่อที่จะบำรุงชีวิตฝ่ายวิญญาณของเขาเพื่อเขาจะไม่ป่วยเพื่อเขาจะมีสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่แข็งแรง สุขภาพดีวิธีเลิศก็จะเกิดขึ้นกับคนที่ใส่ใจสนใจพระคำของพระเจ้า ฝ่ายวิญญาณเราต้องการอาหารฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายร่างกายเราก็จะต้องการอาหาร5หมู่วิตามินแร่ธาตุก็ว่ากันไปจัดไป พระคำของพระเจ้าเนี่ยไม่เพียงแต่ให้ความรู้ถ้าเราไม่ได้รับประทานผิดปกติแน่ๆการเป็นคริสเตียนตลอดชีวิตมันไม่ใช่เกี่ยวข้องแต่ว่าเราจะดำเนินชีวิตปราศจากพระคำของพระเจ้าเราต้องมีพระคำของพระเจ้าไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าเป็นความรู้แต่มันเกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารจะทำให้เราเติบโตเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณมีผลลัพธ์ของชีวิตที่สอดคล้องกับการจัดเตรียมของพระเจ้าถ้าเราไม่รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณเราก็จะไม่รู้ว่านะพระเจ้าจัดเตรียมอะไรให้กับเราด้วยและเราก็จะไม่เติบโตเราก็จะไม่แข็งแรงมันจะผิดปกติแน่นอนคนที่ไม่กินไม่ดื่มก็ผิดปกติแน่นอนสักวันเขาก็จะป่วยสักวันหนึ่งเขาก็จะขาดแคลนอาหารในโลกนี้นะฮะกินมากก็ทำให้เราอาจจะมีความแตกต่างก็ต้องกินให้พอดีกินให้ร่างกายของเราได้รับครบถ้วนไม่เกินไม่ขาดอาหารฝ่ายวิญญาณเราต้องรับประทาน เต็มที่เต็มร้อยเพราะว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นอาหารที่ดียอดเยี่ยมไม่มีโทษอาหารอย่างอื่นอาหารร่างกายเนี่ยมีโทษนะแต่อาหารที่มาจากพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้ามีแต่ประโยชน์มีแต่เพิ่มพูนมีแต่ให้เราเรียนรู้พัฒนาเติบโตเข้มแข็งอย่างไม่ธรรมดาถ้าเราขาดพระวจนะถ้าเราขาดอาหารฝ่ายวิญญาณจะทำให้เราหวาดกลัวจะทำให้เรากลัวในวันที่ยากลำบากก็ไม่แปลกใจในเอเฟซัสบทที่6ข้อ12 13โดยเฉพาะข้อที่13บอกกับเราว่าเราจะเจอวันอันชั่วร้ายวันที่เราได้ยินข่าวร้ายเราจะช็อกเพราะนั้นสำหรับคริสเตียนถ้าเราดูแลฝ่ายวิญญาณของเราเติบโตเข้มแข็งแล้วก็อย่างดียอดเยี่ยม เราจะเผชิญกับวันชั่วร้ายได้สำหรับคริสเตียนเราจะไม่มีคำว่าช็อกเราจะมีแต่คำว่าเราเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลัง ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะการที่เรากินและดื่มพระวจนะคำของพระเจ้าไม่เพียงแต่ว่าเราเติบโตเท่านั้นนะคะเราจะเผชิญกับวันยากลำบากได้ด้วยเรากับวันแห่งความชั่วร้ายหรือวันแห่งการท้าทายพระคำของพระเจ้าเริ่มทำงานในความคิดในใจพระวิญญาณบริสุทธิ์จะปลุกพระวจนะที่อยู่ในวิญญาณของเราที่เราสะสมเอาไว้พูดกับเราพระเจ้าจะนำพระคำของพระเจ้าผุดขึ้นมาแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์นะจะให้เรามีประสบการณ์กับถ้อยคำให้ความเชื่อให้ความหวังใจ ให้การไว้วางใจให้เราไม่มีความกลัวแล้วก็วิตกกังวล นี่คือการที่เรามีพระวจนะเรากินอาหารฝ่ายวิญญาณทุกวันเรื่อยไปเราไม่ได้บอกว่าพอแล้วเพราะว่าถ้าเราบอกว่าพอก็คือเราต้องหยุดรับประทานอาหารทุกอย่างเหมือนกันในโลกนี้เพราะนั้นขอบคุณพระเจ้านะคะเราไม่หยุดในการที่จะรับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณเหมือนพี่น้องช่องทีมข่าวดีนี่แหละหิวกระหายต้องการพระคำต้องการพระคำในช่องทีมข่าวดีไม่พอต้องการอ่านพระคำศึกษาพระคำส่วนตัวที่บ้านด้วยหรือนำไปตรึกตรองไตร่ตรองเมื่อได้ยินทั้งบันทึกเอาไว้ทั้งทบทวนสักหน่อยหนึ่งก็จะมีคลิปออกไปท่านที่ฟังไม่ทันหรือฟังแล้วก็ฟังอีกฟังจนเราเกิดความเชื่อฟังจนชีวิตของเราเนี่ยเข้าใจในการดำเนินชีวิตในมิติฝ่ายวิญญาณนั่นคือการที่เราตอบสนองพระคำของพระเจ้าอย่างไม่ธรรมดาเราให้ความสำคัญเราเปิดใจกับพระวจนะเราจะกลายเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าจะไม่นำใครลงนรกพระคำของพระเจ้าจะทำให้เราสูงขึ้นทางเดียวและประสบความสำเร็จถ้าเราต้องการความสำเร็จไหมล่ะเราต้องการชีวิตที่เติบโตเข้มแข็งไหมเราต้องการก้าวหน้าไหมเราต้องการเป็นหัวไหมพระวจนะนี่แหละและบวกกับเราเชื่อเรื่องการเจิมด้วยการเจิมอะไรที่ทำให้เราเจริญเราก็ตอบสนองเอาเองพระคำของพระเจ้าจะสอนเราในเรื่องการดำรงชีวิตที่ชนะเสมอใครที่ให้เกียรติพระวจนะใครที่กินและดื่มพระวจนะเราจะชนะเสมอแม้ว่าเราจะเจอวันที่ชั่วร้าย พระคำของพระเจ้าจะเป็นโคมส่องเท้าพระคำของพระเจ้าจะเป็นสติปัญญาพระคำของพระเจ้าจะนำสุขภาพดีพลานามัยที่ดีมาสู่ชีวิตของท่านสุขภาพดีวิถีเลิศก็จะปรากฏขึ้นป่วยได้หายได้เพราะเรามีพระวจนะตราบใดที่พระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่เราจะกินและดื่มพระวจนะคำของพระเจ้าเพื่อตัวเราเองเพื่อเราจะมีชีวิตครอบครองเราจะไม่ป่วยฝ่ายวิญญาณออดๆแอดแอดเดี๋ยวดีเดี๋ยวหายขึ้นขึ้นลงลงเราดำเนินชีวิตโดยพระวจนะเมื่อเรามีพระคำของพระเจ้าแม้ว่าจะมีถนนหนทางเหมือนถาดขนมครกเราก็จะปราบเสียให้เรียบที่ดุมดุมดอนดอนพระคำของพระเจ้าจะทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตในโลกนี้มั่นคงก้าวหน้าเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องกินและดื่มอาหารฝ่ายวิญญาณก็คือรับประทานอาหารก็คือรับประทานพระวจนะกินพระวจนะเพื่อจิตวิญญาณของเราจะมั่นคงและจะปลอดภัยและจะรอดแล้วก็จะมีสุขภาพดีไม่หวั่นไหวง่ายๆไม่ว่าสิ่งใดมากระทบกระทั่งพระวจนะของพระเจ้านะอยู่ในใจอยู่ในวิญญาณของเราบ่งชี้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราเราจะมีชัยเหลือล้นโดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวเราแต่เพราะเรามีพระวจนะสะสมไว้ในจิตวิญญาณของเราในชีวิตของเรา เรามาถึงจุดถ้าเรามีพระคำสะสมแล้วเรากินพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นเหมือนอาหารไม่ใช่เป็นความรู้เพื่อประดับความรู้เพื่อจะไปสอนคนอื่นไม่ใช่กินเข้าไปเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณเพื่อที่เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและเมื่อเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราก็สามารถที่จะแบ่งปันพระพรให้กับคนอื่นได้เป็นพระพรอวยพรคนอื่นได้ด้วยสุขภาพดีสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่แข็งแรงไม่ใช่แค่เป็นผู้รู้แต่เราจะเป็นคนที่ครอบครองร่วมไปกับพระคริสต์แล้วก็รับพรเพื่อเป็นพรเรารับพระคำของพระเจ้าจนถึงจุดที่เรารู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเราก็เป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตนั่นคือเรามีชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหาเหนือวิกฤตเหนือความยากลำบากและเหนือศัตรูที่มองไม่เห็นเพราะว่าเรามีพระคำของพระเจ้าทำให้เราเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีวิกฤตเป็นโอกาสสถานการณ์ต่างๆฆ่าเราไม่ได้เพราะว่าพระคำของพระเจ้าอยู่กับเราพระคำของพระเจ้าจะทำให้เราเนี่ยเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตขอให้พระวจนะดำรงอยู่ในชีวิตของเราเรื่อยไปเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณที่ทำให้เราเติบโตและเข้มแข็งเพราะนั้นพระคำพระเจ้าจงแนะนำเราในการดำเนินชีวิตจงเก็บสะสมพระวจนะไว้ในจิตวิญญาณของเราเรื่อยๆไปคือการดำเนินชีวิตที่อยู่ในความรู้แห่งพระวจนะแล้วก็ให้พระวจนะเป็นอาหารยิ่งกว่าอาหารครบ5หมู่ด้วยซ้ำไปจงให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกๆในชีวิตของท่านเหมือนโคโลสีบทที่3ข้อที่16กล่าวว่าจงให้พระวจนะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์คำว่าจงนี้เป็นคำสั่งเหมือนชาวเบโลอาพระเจ้าบอกว่าเขาเป็นคนมีใจชั้นสูงไปเลยเพราะว่าอะไรที่เราสูงเพราะว่าเรามีสติปัญญามีพระคำหมั่นศึกษาพระวจนะมีใจสูงส่งมีใจกว้างมีใจที่จิตใจที่เข้มแข็งและกล้าหาญจงหมั่นศึกษาพระวจนะ เราถึงจะเข้มแข็งเราถึงจะเติบโตเราจะมีฤทธิเดชเราจะชนะนะคะทั้งบาปทั้งมารทั้งความทุกข์ยากลำบากหรือสถานการณ์ต่างๆที่ไม่ดียิ่งเราหมั่นศึกษาพระวจนะกินพระวจนะเรียนพระวจนะอ่านพระวจนะฟังพระวจนะทั้งคิดทั้งอ่านทั้งท่องทั้งไตร่ตรองทั้งเชื่อทั้งเอามาดำเนินชีวิตยิ่งเราทำแบบนี้มากขึ้นเท่าไหร่พระองค์ก็จะยิ่งสำแดงพระสิริของพระองค์เพิ่มพูนในชีวิตของเรามากขึ้นมากขึ้นนั่นคือเราจะพบพระคริสต์ในชีวิตของเราผ่านพระวจนะเราจะรู้พระลักษณะธรรมชาติของพระองค์เราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีพระลักษณะเหมือนพระเจ้าและบุคคลที่อยู่ในเรามันไม่ใช่เป็นมนุษย์ธรรมดา ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแต่เป็นบุคคลที่พิเศษก็คือพระเจ้าเมื่อเราเปิดใจให้กับพระวจนะเราจะรู้ว่าพระองค์เป็นใครพระลักษณะของพระองค์เป็นอย่างไรเราก็จะดำเนินชีวิตสอดคล้องเพราะว่าเราเป็นพระฉายของพระเจ้าเรามีความสามารถและทางเลือกที่จะกำหนดวิถีชีวิตที่เราต้องการได้การดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28บอกกับเราตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่16โอไปอ่านดูนั่นคือถ้าเราเชื่อฟังและทำตามพระดำรัสของพระเจ้าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเป็นคนที่ตกต่ำสาละวันเตี้ยลงไม่พระเจ้าบอกเราพระพรและก็พระพรแล้วก็เพิ่มพูนแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างใครที่ยังไม่ได้รับพระพรกินพระวจนะศึกษาพระวจนะเอาพระคำของพระเจ้าไปดำรงชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจริงจัง ซีเรียสในถ้อยคำของพระเจ้าและเราก็จะได้รับพระพรในวันข้างหน้าอนาคตรอรับได้เลยทั้งในโลกนี้แล้วก็จากโลกนี้ไปเป็นการที่เรารักษาความเชื่อเพิ่มพูนพระสิริเราก็จะรอดปลอดภัยจากบ่วงมารซาตานจงเลือกชีวิตแห่งพระคุณและสันติสุขที่ครบบริบูรณ์ชีวิตที่มีชัยชนะทุกทุกวันในทุกสถานการณ์นะคะโดยที่เราไม่ต้องต่อสู้ดิ้นรนอะไรมากมายเพราะว่าอะไรเพราะเราวางใจในพระเจ้าเราทำส่วนของเราเต็มที่เหลือจากนั้นพระเจ้าเอง นี่คือเป็นวิถีชีวิตที่ไว้วางใจพระเจ้าเมื่อเราทำตามพระคำเราก็วางใจพระเจ้าได้เลยนะถ้าเราไม่ได้ทำตามพระคำนี่แหละวางใจพระเจ้าไม่ได้เหมือนเราสู้กับอะไรบางอย่างเหมือนเราเนี่ยดิ้นรนทุรนทุรายกับอะไรก็ไม่ทราบ แต่ถ้าเราเชื่อพระคำมีพระคำกินพระคำเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณเราสามารถไว้วางใจพระเจ้าได้เลยฮาเลลูยาแม้ว่าเราจะเผชิญกับความยากลำบากเราก็จะไม่ตายก่อนเวลาพระเจ้าจะอยู่กับเราและถ้าถึงเวลาที่พระเจ้าจะรับเราไปเราก็ไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้าก็รับเราไปอีก นี่คือวิถีชีวิตที่ไม่เคยเสียเปรียบเมื่อเราเดินกับพระวจนะเมื่อเราเดินกับพระเจ้านี่คือชีวิตที่พระคริสต์ประทานให้แก่เราพระเยซูคริสต์ลงทุนให้กับเราเรื่องการไปสวรรค์เราไม่ต้องไปหาทำเองเพียงแต่เชื่อและทำตามพระคำพระคริสต์ก็มอบแล้วก็จะเตรียมสวรรค์ไว้รอเราอยู่แล้วก็ในโลกนี้เราก็ชนะผีชนะบาปได้เมื่อเราสะสมพระดำรัสของพระเจ้านี่คือข่าวดีจริงๆเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เมื่อเราศึกษาพระวจนะเมื่อเรากินและดื่มถ้อยคำของพระเจ้าคริสเตียนจะไม่กินและดื่มอาหารเนื้อหนังเท่านั้นหมายความว่าฝ่ายกายภาพเพียงเรารับประทานอาหารห้าหมู่เราสนใจร่างกายภายนอกถ้าเราไม่ได้ใส่ใจสนใจภายในฝ่ายวิญญาณยังไงเราก็ป่วยใจมันหนักกว่าป่วยร่างกาย นะฮะเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีนะคะดูแลสุขภาพร่างกายของเราก็ต้องการอาหารครบห้าหมู่ จิตวิญญาณของเราก็ต้องการพระวจนะ พระวจนะสามารถที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในฝ่ายวิญญาณ เสริมสร้างเราอย่างไม่ธรรมดา และเมื่อเราเรียนพระวจนะอ่านพระวจนะศึกษาพระวจนะ เรากำลังกินพระวจนะเข้าไป เราจะทราบว่ามรดกของเราอยู่ในพระคริสต์มีมากสักเท่าไหร่สำหรับเราที่ให้เกียรติพระวจนะที่เราให้ความสำคัญกับพระวจนะสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เราจะรู้ว่าเรามีมรดก เราจะรู้ว่าเราจะครอบครองกับพระเจ้า เราจะรู้ว่าเรามีสุขภาพดีในฝ่ายวิญญาณ เราจะมีพลังก้าวหน้าก้าวไปเจริญรุ่งเรืองถวายเกียรติแด่พระเจ้า ถ้าเราไม่ดูหมิ่นดูถูกพระวจนะ เราจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรหัวใจของข้าพระองค์พี่น้องของข้าพระองค์เปิดรับพระวจนะทุกวันเรื่อยไปและดำเนินชีวิตโดยพระวจนะทุกวัน เราขอยกพระนามของพระเจ้า เราขอยกพระคำของพระเจ้าขึ้นมาและปรารถนาพระวจนะของพระองค์มากขึ้นมากกว่าทุกสิ่ง และการหยั่งรากและก่อร่างขึ้นในพระวจนะทำให้ข้าพระองค์ไม่หวั่นไหวไม่สั่นคลอน ข้าพระองค์มีชัยชนะเสมอโดยพระวจนะ ข้าพระองค์ทั้งหลายมีกำลังดำเนินชีวิตที่สูงขึ้นโดยพระวจนะ โดยพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ โดยพระนามพระเยซูคริสต์ เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ตลอดวันเวลา ให้เรารักพระคำ ให้เรารักในการที่จะกินและดื่มพระวจนะคำของพระเจ้า เชื่อและทำตาม เราจะสูงขึ้นทางเดียว เราจะไม่ต่ำลง เราจะเห็นการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าอย่างยอดเยี่ยม เราขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรและเสริมกำลัง
ชาโลมชาโลมเจ้าอวยพรครับ
ค่ะเจ้าอวยพรค่ะ
เจ็บหายป่วยมีทุกคนนะครับพี่น้องทีมข่าวชิโล
ทีมข่าว ครับผมขอบคุณ ได้
หายเจ็บหายป่วย
เช้าวันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าในหัวข้อ
มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เมนฮาเลลู
อวยพรให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ
ยา
ชโลมชโลม
เจ้าอวยพร
อาเมนครับ